ก็เลยไม่ได้ปรับตัว นี่ปรับตัวได้แล้วนี่
อืม
บอกแล้วต้องขังอยู่ด้วยกันมันถึงจะได้ เพราะวันแรกที่มามันไม่ได้เกลียดน้องนะ มันรักน้องอยู่ มันเลียให้น้อง
อืม กลิ่นโชยออกมาเลย
อือหือ
อืม
ต้องทนไปก่อนตอนนี้
อืม ทำไงดี เจ้าตัวเล็กเวลาเออแล้ว
ขาไม่ดี
พอจะเอาขาข้างที่ดีโกยดินก็ขาข้างที่เสียก็จะจิ้มลงไปในอึตัวเอง <laughs> เหม็นไปทั่วบ้านกำลังหาวิธีแก้ไขอยู่นะ
กินแมงไม่ได้นะลูกนะแม่ให้ข้าวหนูเยอะแล้วนะวันนี้นะสามสองชิ้นนะคนเดียวนะ
อืม